เกลือมากอ่ะกับไอตัวเนี้ยแบบ แซด ยี่สิบหกอ่ะมันได้ยากจังวะ อ้าวกับสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะวันนี้กับผมช่อง Bas Sao CH อีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Azur Lane นั่นเองนะโอเควันนี้อยู่กับกาชาใหม่อีกแล้วนะโอเค กาชาแล้วก็กาชาช่องเรานี้มีแต่กาชาจริงๆมันมีอยู่สองอันนะแต่ผมจะเลือกที่จะเปิดของอีเวนต์นะไม่เลือก limited นะฮะ ไอ limited เนี่ยมันหาได้ใน ไอในเนี้ยในตู้ทั่วไปนะเออมันมีตู้ทั่วไปอยู่แล้ว แต่ของไออีเวนต์เนี่ยเออ บิดมาร์กเนี่ยผมรู้สึกยังไม่เคยได้เลยมั้ง แล้วจะมีตัวอื่นด้วยผมซึ่งผมจะไม่ผิดน่าจะได้ประมาณ สามตัวเลยตัวนี้นี้นี้ปะวะจำไม่ได้แล้วฮะ รู้สึกจะอยู่ใน ไอ Iron Blood หมดเลยปะเอ้ยไม่ใช่ดิไอตัวนี้อยู่ใน Iron Blood ไอตัวนี้ผมจำได้ว่ามีแล้ว แต่มันต้องมีอีกอ่ะเออแต่ไม่เป็นไร เพื่อไม่ให้เราเสียเวลาสุ่มไปเลยนะสิบรอบแรกผมทำการล้างสต็อกแล้วนะ ได้ล้างได้ประมาณเหลือพื้นที่ประมาณยี่สิบมั้งเออ เออสิบรอบแรกไปเลยครับสุ่มหมดตัวฮะเอาที่รู้กันอยู่ช่องนี้ฮะ ไม่เคยเหลือต้องหมดตัวฮะเออ มาเออเกลืออยู่แล้วเปิดแรกๆเอ้ยตัวนี้เอ้ยอะไรวะของเรือดำน้ำป่ะ เออเป็นเรือดำน้ำ Iron Blood จริงด้วยอืมดีอยู่เพราะว่า Iron Blood ตอนเนี้ยตัวในตัวในสต็อกของผมเนี่ยคือมันน้อยมากน้อยแบบ ไม่เกินยี่สิบตัวได้มั้งฮะเออสต็อกตันที่ร้อยเจ็ดสิบอะไม่เกินยี่สิบอะคิดดูน้อยขนาดไหนอะ โอเค เซตนี้เหมือนจะเกลือนะเกลือโอ้โหเกลือเกลือเยอะมาก เอ้ย เดี๋ยวนะ มึงจะเกมเร็วไหมวะ เอ้ยเกมเร็วไหมวะเพื่อน บิดมาร์กมาแล้วว่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนต้องชอบบิดมาร์กเว้ยแล้วก็น่าจะเป็นเรือรบที่ทุกคนน่าจะรู้จัก เยอะเยอะมากเลยฮะเออ โอเค สิบรอบแรกก็ได้ไอ้เหี้ยเอาง่ายๆอ่ะสิบรอบแรกก็ได้ตัว อีเวนต์ของมันมาแล้วอ่ะแต่เหลืออีกตัวหนึ่งโอเคแล้วก็ตัวนี้ด้วยโอเคเหลืออีกสองตัว ไป รอบที่อันนี้ยี่สิบเลยอะเออมาผมลืมติ๊กไอ้คำเตือนนะแต่ไม่ต้องนะขี้เกียจนะ อืมตอนนี้ผมห่วงเรื่องเหรียญอย่างเดียว ปึ๊บโอเค เสียงได้ยินเสียงคลิกเมาส์ก็ขออภัยนะคลิกเมาส์ผมดังไปหน่อย เราจะคลิกแบบรัวๆเลยนะโอเคปึ๊บอ่า ปึ๊บ ปึ๊บอะไรโอ้โหลาเอ้ยลอนลอนนี่ลอนอะไรเออไอตัวเนี้ยผมว่าจะทิ้งแล้วเออ เพราะตอนเนี้ยผมได้ไอ้นั่นมาแล้ววอสไปเล็กโทฟีดเออ ผมได้มาแล้ว ตัวระดับโอ้โหเอ้ยไม่ได้เลยว่ะ ในครั้งนี้เกลือเอออันนี้อันนี้เกลือของแท้เลย เกลือเกลืองามแดกเออเอาไปว่าไปรอบสาม ผมเสียอย่างเดียวเห็นว่าเสียตรงเหรียญเนี่ยเนี่ยเห็นว่าเห็นตรงเมาส์ผมว่าเออเนี่ยเดี๋ยวตรงเหรียญอย่างเงี้ยเยอะมากแต่ไอ้ตรงเนี้ยอันเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเออผมเสียไม่ได้เยอะอะไรผมรู้สึกว่าตอนอันเนี้ยหาง่าย แต่เหรียญนะหายากคือเหรียญมันมีสตะมันมี max ไง มันมี max อยู่ที่สี่อะไรสี่สี่หมื่นสี่หมื่นแปดวะเออสี่หมื่นแปดซึ่งเหรียญเห็นว่าผมเกินผมประมาณแสนหนึ่งเนี่ย ผมไม่ได้เหรียญจากไอ้นั่นเลยไอ้ที่มันเป็นฟาร์มเหรียญอ่ะเออ ผมเหรียญมันจากฟาร์มอย่างเดียวเลยเว้ยฟาร์มเหรียญเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันจะ stack เอาอย่างเงี้ยเออ ต่อไปกดเลยกดเลยเออเอ้ยมาเว้ย ไม่ต่อไอ้เกลือ เกลือต่อไปฮะเอ้ยผมจะทำคลิปเกมคลิปเร็วนิดนึงเอ้ยตัวอะไรอ่ะไม่รู้จัก เดี๋ยวนะ ทำไมทรงผมมันคุ้นๆจังวะ คุ้นมากเลยอะ คล้ายๆไอ้นั่นเลยอะไรวะสาวน้อยมาโดกะ มันรู้สึกคุ้นจังวะ อาจจะเป็นความบังเอิญก็ได้เอาตันแล้วเรียบร้อยฮะไม่เป็นไรฮะเรา ไถ เห็นปะไอ้อันนี้ผมทิ้งไปเลย เอามาทำไม ขอเวลาแป๊บนึงนะโอเค อ๋อมันได้ทีละสิบเองโอ้ยมันไม่ทีเดียวเลยวะ ผมขี้เกียจต้องมานั่งเลาะปืนมันขายปืนทิ้งอีก ผมต้องขายนะไม่งั้นเสียดายของผมขี้เกียจไปขายที่หลังด้วย ผมไม่คิดจะเปิดหน้า inventory ที่มันเป็นหน้าปืนหรอกเหลืออันเดียวช่างมัน โอเคขายสองรอบได้ไออะไรที่มันเป็นรูปตาเออห้าอัน เดี๋ยวเอาไปซื้อพวก ของอย่างอื่นได้โอเคเหลืออย่างเหลืออีก เท่าไหร่วะหกว่าเอออันนี้อันนี้ หกไอเจ็ดแปด ไม่ใช่ เอออันนี้หกหรืออะไรหกเออกูลืมแล้วช่างแม่งอะ เอ้ยได้มาแล้วเว้ยยูเก้าหกเว้ยนี่ของไอรอนบัตเหรอวะเอ้ยแต่ผมพูดตรงๆเลยนะเว้ย ไอ้ที่มันเป็นพวกทับหลังอะผมไม่มีเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ยูเก้าหกเอเค มีเขียนตรงนี้ด้วยเว้ยเฟี้ยวเฟี้ยว เออ เอ้ยได้อีกแล้ว <laughs> สาวน้อยมาโดกะไม่ใช่แล้ว ไอ้ได้ซ้ำแล้วเว้ยกูต้องอัพมึงแล้วถ้าเกิดถ้าเกิดตัวนี้มีเลโซฟีดนะผมว่าอัพ คือตอนนี้ผมจะเริ่มล้างสต็อกแล้วเว้ยหรือรู้สึกเหมือนจะเหลือตัวนี้ป่ะ เออ ผมขอเช็คก่อนนะเพื่อความแน่ใจนะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเช็คสักครู่นะครับ โอเคทุกคนผมไปเช็คมาแล้วไอตัวนี้ผมยังไม่ได้เว้ยเออเหลือตัวเดียว มา รอบที่สามสิบใช่ไหมเปิดไปเลยสิบอันใครกลัวที่ไหนอ่ะ กูรวยเออดวงมันมาเว้ย Bas Sao กลัวที่ไหนอะช่องนี้อะเรื่องดวงอะไว้ใจได้เลยใครอยากให้ผมเล่นเกมไหนสุ่มกาชาบอกมา นี่ได้บิดมาร์คลำที่สองไงเนี่ยโอ้โหดวงดีขนาดไหนโชว์ดวงไปหน่อยเออ เอออันนี้ได้แล้ว Z สามหกเอออันนี้น่าจะ Iron Blood ทั้งเซตทั้งเซตป่ะ เออ เฮ้ยยังไม่ได้ว่ะกูได้บิดบักบิดบิดบิดมาร์กอะบิดมาร์กเออมันเรียกว่าบิดมาร์ก บี ไอ เอส นะฮะ ไม่ไม่ได้เลยเว้ยเอาจริงๆนะเว้ยไม่ใช่ B I บิดมาร์ก โอเคเหลือตัวเดียว Z ยี่สิบหกเออ Z ยี่สิบหกยังไม่ได้ฮัลโหล อันนี้รอบที่สี่สิบแล้วเอ้ยทำไม Z ยี่สิบหกได้ยากจังวะแค่ระดับ erotic เองนะเว้ย เปิดคลิกเมาส์รัวๆเลยเว้ยไอ้เหี้ยเสียงเมาส์อย่างดัง อืมโอ้โห กูเรียกว่า Z ไอ้ไอ้นั่นโอ้โหสีม่วงมาเชิญระดับ erotic มา โอ้โห มาทำไม ตันอีกแล้วไอ้นั่นตันอีกแล้ว ได้บิดบิดมามาสองลำแล้วฮัลโหล ไอตัวอีเวนต์ผมยังจะเก็บไว้ก่อนนะเออเอาไว้อัพนะเอ้ยไม่ไม่อยากทิ้งน้องเลยแต่ ต้องทิ้งว่ะ ไม่งั้นของมันเต็ม เออ เอาเอานี้ไปด้วยเออคือขายเหรียญขายเหรียญ เป็นขายเหรียญแล้วเหลือวันพรุ่งนี้ไว้ก่อน โอเค ต้องทิ้งน้องเขานะเออ ต้องทิ้งน้องมาโดกะใช่ป่าวะแต่ไม่เหมือนมากเลยนะเอ้ยเหลือเท่าไหร่ เหลือหกเหลือหกโอเค เหมือนเมื่อกี้เลย คลิกเมาส์รัวๆเสียงเมาส์ก็จะดังไปนิดนึงนะท่านผู้ชมผมขอประทานอภัยจริงๆเฮ้ย สองโอ้ยไม่ได้ว่ะเฮ้ยได้ยากจริง เฮ้ยได้ยากจริงมึงระดับ erotic นะมึงไม่ใช่ระดับ super rare อะไรหรืออะไรอย่างนั้นเออมึงไม่ใช่ระดับไอ super rare ที่จะหายาก ยากเย็นอุ้ยกูเสียเหลือเหรียญกับไปกับมึงเยอะมากฮัลโหลอันนี้ระดับไอรอบที่ห้าสิบเลยใช่ไหม เฮ้ยผมเสียเยอะจริงครั้งนี้ผมเสียเยอะจริงเสียเสียเยอะแค่ตัวเพื่อตัวเดียวอะ เอาอีกแล้วมาโดกะกูมาแล้ว ถ้าจริงๆถ้าเกิดผมเก็บมาโดกะไว้น่ะ โอ้โหเนี่ยเห็นว่าได้ทอซ้ำแล้วเนี่ย เฮ้ยมันออกยากจริง เฮ้ยออกยากมากออกยากมาก ไม่คิดไม่ฝันว่าจะออกยากขนาดนี้โอ้โหคิดดูผมได้ตัวทองสองตัวแล้วอะซ้ำ สองตัวซ้ำกันแล้วอะ แซดยี่หกยังไม่โผล่เลยอะ เฮ้ยทำไมได้ยากจังวะ เฮ้ยมันได้ยากจังวะเดี๋ยวตังค์ผมจะหมดแล้วสี่หมื่นเจ็ดแล้วอุตส่าห์จะเก็บไว้ใช้กับไอไอ limited ไอตู้ limited อันนี้ไอเพิ่มสองเปอร์เซ็นต์อ่ะ กูว่าไม่ได้ใช้แน่เลย เต็มอีกแล้วทุกคนเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง โอเคท่านผู้ชมกลับมาแล้ว เปิดต่อเลยไม่รีรอ โห นี่มันได้ยากจริงเว้ย ได้ยากมากแบบ เฮ้ยผมช็อกว่ะ ไม่เคย โอ้โห ดูดิ ได้ไอเรือดำน้ำไอ้นั่นอีกแล้วอ่ะ โอ้โห มึงมาทำไม กูว่ามึงตันแล้ว เฮ้ยได้ยาก โอ้โห ผมไม่เคยคิด ผมไม่เคยสุ่มเกินหกสิบรอบ ไอ้รอบที่หกสิบเลยนะ ไม่เคยเลยนะ แล้วดูดิ เฮ้ย ไอ้ตอนแรกผมบอกว่า เฮ้ย มันจะหมดจริงๆนะเนี่ย ไอ้ตู้นี้แม่งตู้ โอ้โห ตู้ดักเซียนเกลือ ไอ้ดักเซียนไอ้นั่นว่ะ ดักเซียนดวงว่ะ ไอ้ตู้นี้ของจริงเว้ย ขอแป๊บแป๊บนึง อะไรนี่ก่อน โอเคท่านผู้ชม ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ได้ผมจะแบบเลิกแล้วนะ เออ คือผมเสียเยอะมากตอนเนี้ย เออ ผมจะสุ่มรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะ โอเค โอเค นั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย เออ รอบนี้ผมขอรอบสุดท้ายแล้วนะ คือเกลือมากอ่ะ แต่ไอตัวเนี้ยแบบ แซด ยี่สิบหกอ่ะ มันได้ยากจังวะ ได้ยากกว่า super rare ได้ไงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ คือ คือในตู้กาชาอีเวนต์อ่ะ ผมไม่เคยมีตัวไหนที่ไม่ได้เว้ย เอาจริงๆ ต่อให้ได้รอบหลังอ่ะ เออ ได้ละ ได้หลังจากที่ผมทำคลิปวิดีโออ่ะ ผมก็ไม่เคยมีนะเว้ย แต่ไอตัวเนี้ยเป็นตัวแรกเลย แซด ยี่สิบหก โห ได้อย่างยาก อย่างยาก ผมนี่พูดเลยอ่ะ เออ หรือว่าจะสุ่มให้หมดตัวดี ก็ประจำช่องเราดู not show ไอตรงนี้ไปเลย สูงกว่าที่ไหนอ่ะ เออ คำเตือนอ่ะ คำตรงคำเตือนอ่ะ มา เตือนว่าเราจะหมดตูดอะเดเออ ผมเกิดมาเพื่อหมดตูดอยู่แล้ว กลัวที่ไหนอ่ะ เออ เห็นไหมเกลือหมดเลยเนี่ย เห็นว่า โอ้โห อืมเนี่ยได้ลำสามมาเลยเนี่ย โอ้โห ต้องเป็นคน โอ้โห อีโรติกอุตส่าห์หวัง โอ้โห เฮ้ยแม่งไม่มาจริงๆนะเว้ย เฮ้ยแม่งไม่มาจริงๆ เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่มาเลยเว้ย โอ้ผมกูสาห์จะเก็บไว้อันนี้ไม่ว่าไม่น่าได้แล้วว่ะ เออ ยังไงดีวะ แต่ไหนๆเราก็มาสุดทางแล้ว ก็มาสุดทางอะผมเพื่อคนดู เออ ผมเพื่อคนดูมา มาว่ะ กลัวที่ไหนอะไม่กลัวเว้ย กงเกลืออะไรอะมันต้องได้สุดทางผมอะ เออ เออ มาโรกะมารอบที่เท่าไหร่ไม่แล้วไม่รู้ เออ พินมาเฉยเลย โอ้โห เห็นว่า เฮ้ย ตัวนี้แม่งได้ยากกินหรือเขาหรือเขาลืมใส่วะ เออ เดี๋ยวผมขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคท่านผู้ชมมาต่อเลย คือแบบโอ้ยเจอจุดเจอตู้กาชานี้ผมจุกไปอีกนานเลยว่ะ ผมต้องฟาร์มทั้งเซตเลยอ่ะ เออ ต้องฟาร์มสักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้มั้ง เฮ้ยเอาจริงนะเนี่ย โอ้โห กาชาแม่งเล่นกูแล้ว โอ้โห ลูกเพื่อน เอ้ยไม่ใช่ ทุกคน ห้าสุดท้ายครับ ไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปฮะ นี่ฮะ นี่ฮะ หมดตูดจริงๆ หมดตูดติดอิดเอาหมดตูดนะฮะ เออ ผมทำเพื่อคนดูแค่ไหนอะแต่คนดูแม่งบอกก็เออมึงเกินแค่นั้นแหละเออ โคตรโอ้โห แบบสุดจะทน คือมันหายากมากเลยเว้ย เฮ้ย เอาจริงดิ ฮัลโหล โอ้โห แม่งยันกาชาลูกสุดท้าย what the fuck โอ้โห เจอกาชานี่เข้าไป กูจุกว่ะ จุกเลยอะจุกอีกนานเลยอะโอ้โห ผมนี่ซีดเลยอะซีดไอ้แซดเลยซีดห่าเลยวะ เออ ไปดูบ่อยแน่ๆเลยกู เออ ผมนี่แซดเลยอะเจอแบบนี้เข้าไปอะคือแบบ อือหือ เกินอ่ะ มันหายากเกินอ่ะ คือมันเป็นแค่ระดับ erotic เว้ย แล้วมึงดูดิ ตัวระดับสีทองอะมาอย่าง เออมา ผมว่ามาเยอะนะเว้ย ไหนจะรวมกับพินแล้วก็ฮูดอีก เออ แม่งเอ้ย กูเจอกาชาดักตีแล้วไม่แล้ว ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผม Bas Sao ที่ตอนนี้กำลังหมดโตนะ หมดโตจริงๆแล้วมึงดูดิ โอ้เนี่ยได้ทองตัวนี้มาตั้งสามตัว คือมันหาง่ายใช่ไหม หรืออะไร แต่กับไอตัวระดับ erotic อ่ะ มึงดูดิระดับสีม่วงอ่ะ นี่หาง่ายๆอ่ะ เออ แต่หาอย่างยากอ่ะ คืออะไรวะ เออ เอาเป็นว่าเราจะกลับบิดมาร์กด้วย เออบิดมาร์กเขามี skin ใหม่เว้ย เออ เป็น skin แบบอย่างดี เออ อันนี้เขามี skin ใหม่ skin ชุดนอนนะ เออ พวกซีรีส์ชุดนอนเนี่ยผมก็น่าสนใจนะเพราะน่ารัก เอ้ย มีไอ้น้องมังกรด้วยว่ะ อ๋อ หูฟัง อ๋อ เหมือนคุยกันอยู่ เออ แต่อันนี้เท่นะ เท่มากเลย เท่จัดประหลัดบอกเลย แต่ก็ใครมีเพชรซื้อ มีเพชรเยอะก็ซื้อๆไปฮะ เออ skin มันก็ไม่ได้มาบ่อย ซึ่งผมอยากได้ไหมผมอยากซื้อ skin ยูนิคอร์นก็กูก็บอกอยู่ว่ายูนิคอร์นน่ารักอะเออ เอาเป็นว่าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะ เออ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ จะได้มีกำลังใจต่อไปในการทำคลิปนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Bas Sao คนนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ